สวัสดีค่ะ อยู่กันที่ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กับช่องณภาภัชรวมพระเครื่องนะคะ วันนี้มีพระบ้านพระเหมาราคาโปรโมชั่นพิเศษเหมือนเดิมเลย มาแบ่งปันนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมกันมากมายเลยนะคะ ที่รายการละ สองร้อย บาททุกรายการค่ะ สององค์ สามร้อย นะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษให้พี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ อี พี นี้นะคะ น้องมีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะสะดวกโอนยังไงน้องจะส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆแต่ว่าถ้าเก็บเงินปลายทาง อี พี นี้น้องขอค่าจะส่ง ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ สององค์ สามร้อย นะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ พี่ๆเข้ามารับชมแล้วน้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม สามารถโทรเข้ามาหรือแอดผ่านไลน์ได้เลยที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อยังไงก็สามารถบันทึกไว้ได้เลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพาบ้านกันเลยที่รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ สองร้อย บาททุกรายการเนี่ย สองร้อย เอ่อ สองรายการเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ สองรายการ สามร้อย ก็มีค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ไปพร้อมกล่องตลับกำมะหยี่ให้ อันนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆค่ะ พี่ๆรับชมดูได้เลยนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งค่ะ นี่รายการที่หนึ่งสวยงามเลยนะพี่นะ รายการหมายเลขหนึ่งค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สองค่ะ พี่ๆรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะค่ะอ่าเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดูชิมพี่ไปพร้อมกล่องอ่ากล่องกำมะหยี่ให้สวยๆเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรายการที่สองค่ะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่โตด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ ถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยก่อนได้เลยค่ะ อยากรับชมตรงไหนเพิ่มเติมก็ขอดูภาพได้เลยนะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามค่ะพี่ๆเป็นพระขุนแผนบ้านกลางพระเนื้อดินค่ะเก่าๆเลยนะคะ รายการนี้รายการที่สามนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงปิดทองลงรักไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามเลยนะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบหนาๆสวยๆเลยค่ะ เป็นรายการหมายเลขสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ห้าค่ะพี่ๆรายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะจ๊ะ ชื่นชอบยังไงเนี่ยโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้นะ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายเก่าๆเลยค่ะ อยากรับชมตรงไหนเพิ่มเติมแอดไลน์กันเข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้าค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หกค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแกค่ะ ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ รายการนี้นะ เป็นรายการที่หกค่ะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกสวยงามแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่หกนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นพระปิดตา อันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่นะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ด นี่เป็นพระปิดตาแบบนี้เลย สวยงามค่ะ พี่ๆรับชมดูได้เลยนะ ไปกันต่อที่รายการที่แปดค่ะ พี่ๆค่ะ รายการที่แปด อันนี้เป็นเหมือนเงินสะสมโบราณหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ ค่อนข้างหนักนะคะ เป็นของจีนนะพี่นะนี่เป็นของสะสมโบราณแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ ขอดูภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการที่สนใจถูกใจเลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่แปดนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เก้าค่ะ นี่เลย เป็นพระขุนแผน อ่า ขุนแผนหงพายนะพี่นะนี่น่าจะใช่นะคะ เป็นขุนแผนหน้าซ้อนแบบนี้เลยนะ นี่ขี่ไก่หรือเปล่าเนาะพี่น้องรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ ของหลวงพ่อกล้วยนะพี่นะ รายการนี้นะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบแบบนี้เลย รายการที่เก้าค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆ อันนี้เป็นพระ น่าจะเป็นพระเชียงแสนนะคะ เป็นพระกุนะพี่นะ ค่อนข้างเก่าเลยนะคะ เป็นพระเนื้อชินรูปลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นไปให้แบบนี้นะ ค่อนข้างเก่าเลยนะคะ พี่ๆรับชมดูนะ นี่เป็นพระเนื้อชินเก่าๆ น่าจะเป็นพระเชียงรุ้งเชียงแสนนะคะ พี่ก็ลองรับชมดูได้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลย รายการที่สิบเอ็ดนะ นี่เก่าๆเลยค่ะ รับชมกันดู สองร้อยบาททุกรายการ สององค์สามร้อยนะคะ มีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง ห้าสิบบาทค่ะพี่ๆ นี่เลยรายการนี้นะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบสอง อันนี้เป็นเสือนะคะ เอ่อ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นไม้แกะหรืออะไรยังไงนะ พี่ๆลองรับชมดูค่ะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ขอดูภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ ถูกใจรายการไหนก็แจ้งเป็นหมายเลขรายการและ อี พี กันเข้ามาค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญอาแปะลงสีรายการที่สิบสามนะคะ นี่ด้านหลังค่ะ เก่าๆเลยนะพี่ๆรับชมดูได้เลยรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบสี่กันเลยค่ะพี่ๆค่ะปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรายการที่สิบสี่ค่ะสองร้อยบาทสององค์สามร้อยนะคะ มีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางห้าสิบบาทค่ะ สะดวกโอนยังไงจะส่งให้ฟรีได้เลยค่ะพี่ๆนี่เลยนะ อี พี นี้น้องขอค่าจัดส่งแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญลงยาค่ะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เก่าๆเลย สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เก่าๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี่อันนี้อยู่ด้านหลังค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบแปดกันเลยค่ะพี่ๆค่ะเป็นหนุมานนะคะ ค่อนข้างสวยเลยนะพี่นะเก่าด้วยนะคะ แล้วก็หนักด้วยเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีเลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่สิบเก้าค่ะ เป็นนางกวักหลวงพ่อเดิมค่ะ นี่รายการที่สิบเก้านะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆ เป็นชุดเซตนะคะของหลวงปู่เอี่ยมค่ะวัดสะพานสูงนะ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อดินค่ะนะคะ ชุดเซตแบบนี้เลย รายการที่ยี่สิบค่ะ ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีเลยนะพี่นะด้านหลังมีมังอ่าเป็นมังกรอยู่ด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีสวยงามเลย เนื้อพิมพ์ด้านในค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เป็นรุ่นเก่าค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเลย รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆ หลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟนะคะ องค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะ สนใจถูกใจรายการไหนก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้เลย รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รูปหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะ วัดกำแพงค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ สองร้อยบาทนะคะ สององค์สามร้อยนะพี่ๆนะ รายการ อี พี นี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เหมือนเดิมเลยค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการที่ยี่สิบแปดกันเลยค่ะ สมเด็จค่ะโต๊ะหลวงปู่โต๊ะรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ เลี่ยมไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะ สนใจยังไงอย่าลืมจำหมายเลขรายการเข้ามาด้วยนะพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ เป็นสมเด็จขี่แพะของหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบค่ะ อันนี้เป็นตะกรุดน้องไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆค่ะ เป็นตะกรุดสามแท่งนะคะ นี่พันไปให้แบบนี้นะ รายการนี้รายการที่สามสิบค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ อันนี้ปิดตาน้องไม่ทราบที่นะ รายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองค่ะ เหรียญหลวงพ่อโจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ เรียงไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีเลย พี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบสามค่ะพี่ๆ อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะ รายการนี้นะคะ เหรียญหล่อโบราณรายการที่สามสิบสามค่ะ หลวงพ่อเงินหรือเปล่าเนาะพี่น้องลองรับชมดูนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วัดระฆังเนื้อพิมพ์เก่าๆค่ะ เลี่ยมเปิดหน้าไปให้นะพี่นะ รายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ค่ะรายการนี้เหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญเก่าๆเลยนะพี่นะเป็นรุ่นพิเศษค่ะวัด อ่าวัดบ้านไร่นะพี่นะรายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะ พระพุทธชินราชนะคะ ปิดทองลงรักไปให้เรียบร้อยเลย รายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบหกค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระศรีวลีหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบแปดค่ะพี่ๆ เป็นเบี้ยแก้นะคะ รายการที่สามสิบแปดนี่เลี่ยมไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยรายการที่สามสิบแปดนะ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เก่าๆสวยๆเลยพี่ๆรายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปค่ะพี่ๆจ๋าจะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระเชียงแสนนะคะ พิมพ์ปกโพเนาะพี่เนาะนี่เลยเป็นพระเนื้อชินเก่าๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จอันนี้น้องไม่ทราบที่นะ อ่าเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบสองกันเลยค่ะพี่ๆพระขุนแผนค่ะ เนื้อพิมพ์เก่าๆเลยนะคะ รายการที่สี่สิบสอง ชื่นชอบรายการไหนโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะพี่ๆนะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ รายการที่สี่สิบสาม เหรียญเก่าๆเลยพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบแบบนี้นะ เป็นกรอบจับข้างไปนะคะ รายการที่สี่สิบสามค่ะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วัดสะพานสูงนะ องค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆด้วยนะพี่นะ มีปิดทองไปให้ด้วยเป็นรายการที่สี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สี่สิบห้าค่ะอันนี้น่าจะเป็นพระ สมเด็จนะพี่ๆนะน้องไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะคะพี่ๆนะเนื้อพิมพ์เก่าๆค่ะ ด้านหลังเหมือนจะเป็น ฉัตรหรือเปล่านะพี่นะไม่แน่ใจนะคะลองรับชมดูรายการนี้รายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบหกค่ะเป็นพระลีลาค่ะรายการที่สี่สิบหก ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบเจ็ดกันเลยค่ะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญ ขออภัยค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะสวยงามเลยเป็นเหรียญเก่าเหรียญสวยนะพี่ๆนะพิจารณากันดูค่ะ โทรเข้ามาได้นะพี่ๆที่เบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเก้าค่ะ เป็นเหรียญ พระพุทธชินราชเขาโค้งหลวงพ่อเงินค่ะสองหน้าสองด้านเลยนะเหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเก้า รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบค่ะตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะรายการนี้รายการที่ห้าสิบนะคะสองร้อยบาททุกรายการค่ะหนึ่งรายการสองร้อยบาทสองรายการสามร้อยมีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะจะซื้อกี่องค์เนี่ยค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทตลอดสายเลยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆเนื้อพิมพ์เก่าๆเป็นเลี่ยมจับขอบข้างไม้ไปให้นะคะรายการที่ห้าสิบเอ็ด พิจารณาดูนะคะชื่นชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนโทรเข้ามาจับจองกันได้ค่ะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบสองนะคะเป็นชินราชนะคะพระเนื้อชินเก่าๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่ห้าสิบสองค่ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะคะหลวงปู่ทวดวัดพระโครายการที่ห้าสิบสามค่ะ รายการที่ห้าสิบสี่ค่ะสมเด็จค่ะโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะอันนี้พิมพ์เก่าๆเลยนะพี่นะนี่เลยรับชมดูได้เลยรายการนี้รายการที่ห้าสิบสี่ค่ะ เก่าสวยเลยพี่พิจารณากันดูนะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบห้า เป็นพระพุทธชินราชนะคะนี่ รายการที่ห้าสิบห้านะพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบหกค่ะ นางพญาหลวงพ่อแดงนะคะเลี่ยมกรอบไปให้นะคะ รายการที่ห้าสิบหก รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่ดูค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะ เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีเลยค่ะ รายการนี้รายการหมายเลขที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ห้าสิบแปดค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวค่ะ รุ่นปลดหนี้นะคะ เลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีเลยหนาด้วยนะพี่นะ เป็นวัดไร่แตงทองนะคะ สวยงามมากๆเลย รายการนี้นะคะ รายการที่ห้าสิบแปดค่ะพี่ๆ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ เหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านหลังเป็นหลังพัดยศใหญ่นะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้า ไปกันต่อที่รายการที่หกสิบค่ะ เป็นล็อกเก็ตนะคะของหลวงพ่อกวยไปพร้อมกล่องกำมะหยี่ค่ะ รายการที่หกสิบ เป็นล็อกเก็ตเก่าๆนะคะพี่ๆวัดโคสิตารามนะ นี่รายการนี้นะคะ รายการที่หกสิบค่ะ รายการต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จขี่แพะนะคะของหลวงปู่ทิมค่ะ วัดละหารไร่นะคะ เป็นรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกสิบสองค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่หกสิบสองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกสิบสามค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆ น่าจะหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ รายการนี้ลองรับชมกันดูถ้าน้องพูดผิดพลาดยังไงน้องขออภัยนะคะ รายการนี้รายการที่หกสิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกสิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เหรียญเก่าๆนะพี่นะ รายการที่หกสิบสี่ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่หกสิบห้าค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่หกสิบห้า ปิดตานะคะ รายการนี้นะ รายการที่หกสิบห้าค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่หกสิบหกค่ะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ นี่สองสี่แปดสองนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หกสิบหกค่ะ รายการต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่หกสิบเจ็ด ไปกันต่อที่รายการที่หกสิบแปดนะคะ เป็นพระมเหสวนสองหน้าสองด้านค่ะพี่ๆรายการนี้นะ เป็นรายการที่หกสิบแปดค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกสิบเก้านะคะ ขุนแผนนะคะพี่ๆเนื้อดินค่ะ รายการนี้รายการที่หกสิบเก้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดสิบค่ะพี่ๆ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดพระโคนะคะพี่ขาเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคเลี่ยมอยู่ในกรอบนะ ค่อนข้างสวยเลยนะคะพี่ๆขานี่กรอบอย่างสวยอย่างดีเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดสิบค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เป็นราหูอมจันทร์นะคะ เป็นกะลาแกะพิมพ์ลูกอมนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อเพิ่มค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่เจ็ดสิบสอง เก่าๆสวยๆเลยนะ พี่ๆรับชมดูได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมรายการที่เจ็ดสิบสามค่ะ ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่นะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดสิบห้าค่ะ ปลัดขิกค่ะพี่ๆรายการที่เจ็ดสิบห้ามีเสืออยู่ตรงนี้ตรงท้ายด้วยนะพี่นะ รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกค่ะ อันนี้เป็นพระ อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะ ดูแปลกตาดีค่ะพี่รับชมดูได้เลย ระบุเป็นหมายเลขรายการมาได้ค่ะ รายการที่เจ็ดสิบหกค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะพี่ๆ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะ ไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะ ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดสิบแปดกันเลยค่ะ เป็น ตะกรุดหลวงปู่ทิมค่ะ นี่ไปพร้อมรูปถ่ายแบบนี้เลยค่ะ รายการที่เจ็ดสิบแปด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบเก้าค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เนื้อว่านนะ ไปพร้อมบทสวดคาถาด้านในเนาะ พร้อมถุงเก่าๆค่ะ รายการที่เจ็ดสิบเก้า ไปกันต่อเลยที่รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่แปดสิบค่ะพี่ๆ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้รายการที่แปดสิบ รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะคะสองร้อยบาททุกรายการสององค์สามร้อยค่าจะส่งปลายทางห้าสิบบาทนะคะสะดวกโอนจัดส่งให้ฟรีสนใจถูกใจยังไงนี่เลยช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างค่ะเบอร์เดิมลายเดิมค่ะศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สามสามารถโทรหรือแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณภาภัชรวมพระเครื่องไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ